สวัสดีวันพฤหัสนะครับ อยู่กับกรคนเดิมเพิ่มเติมครสวยอีกแล้วนะครับ วันนี้มานอกสถานที่ซะหน่อยนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ รถยุโรปนะครับ ไม่เกิน 1.5 ล้าน และผ่อนเริ่มต้นนะครับ หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ทุกคน ถือว่าดีงามมากนะครับ กับ BMW X1 นะครับ S-Drive 18D xLine 2018 นะครับ เครื่องยนต์นะครับ 4 สูบ รหัส B47 นะครับ TwinPower Turbo นะครับ 2.0 ลิตรนะครับ หรือ 1,995 ซีซีนั่นเองนะฮะ กำลังสูงสุด 150 แรงม้านะครับ ที่ 4,000 รอบต่อนาที นะครับ แรงบิดนะครับ 330 นิวตันเมตรนะฮะที่ 1,750 รอบ และนะครับจับคู่กับเกียร์ อัตโนมัติ 8 speed นะครับ Steptronic Sport นะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ มาที่การออกแบบกันบ้างนะครับ จะออกแบบโดยใช้ธีม BMW X Design Language นะครับ ซึ่งนะครับจะเน้น ในการสร้างสัดส่วนด้านหน้าและหลังนะครับ ให้มีความเหมาะสม มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีโปร่งเส้นสายของตัวรถนะครับ ให้ดูบึกบึนนะครับ ไม่ดูเหมือนรถเล็กนะฮะ มาที่ชุดไฟหน้านะครับ เป็นแบบ LED พร้อม ไฟส่องสว่างขณะเข้าโค้งนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ ภายในนะครับ ของ X1 S-Drive นะครับ 18D xLine นะฮะ จะมีการใช้สีการตกแต่งนะครับ เปลี่ยนไปตามสีภายนอกของรถด้วยนะครับ ตามที่เราเลือกกันเองนะฮะ ตรงกลางนะครับเป็นแดชบอร์ดนะครับ จะเป็นจอ iDrive นั่นเองนะครับ ขนาด 8.8 นิ้ว นะครับ ถ้าเป็นสเปคของ เมืองนอกนะครับ จะได้แค่ 6.5 นิ้วเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบนำทางและกล้องมองหลังนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี ระบบควบคุมประสิทธิภาพการขับขี่นะครับ DSC นะครับ แล้วก็ระบบยึดเกาะ ขณะเข้าโค้ง DTC นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รถที่มีความปลอดภัยอย่างนี้นะครับ ก็มาจับจองและเป็นเจ้าของกันได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ